คือแบบคนที่หัดใส่เกียร์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยสามเกียร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆสำหรับมือใหม่ผมคิดว่านะเออมันก็มันก็จริงนะทุกคน คือสำหรับมือใหม่แบบบางที่ใส่สี่เกียร์ห้าเกียร์อย่างเงี้ยเวลาเจอโค้งแล้วเราลงเกียร์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสับเกียร์ไม่คล่อง สามเกียร์ผมว่าช่วยได้จริงๆว่ะ เออผมแนะนำผมแนะนำสำหรับมือใหม่ลองลองดูทุกทุกคนลองดูแล้วกัน นะ อือหือ โค้งปราบเซียนแล้วก็ผ่านมาได้อย่างแบบเนียนๆเลยนะครับทุกคน สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม carxdriftracing สอง แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับผม CoNela สำหรับคลิปนี้ถามว่าทำไมผมถึงมาทำ Nissan Silvia เอส สิบห้า คือมีน้องๆหรือว่า เอฟ ซี ผมเนี่ยขอมาอยากให้ผมเนี่ยจูน Nissan Silvia เอส สิบห้า สามเกียร์ให้หน่อยเพราะว่า คือแต่ก่อนนะหลายๆเดือนที่แล้วผมเคยทำ Nissan Silvia เอส สิบห้า แบบสามเกียร์แบบสามเกียร์ลงไปแล้วก็แบบมีอ่าคือคือคนที่เข้ามาดูใหม่อ่ะบางคนเขาก็เข้ามาไม่ทันใช่ไหมแบบเขาก็ไม่รู้อย่างเงี้ยว่าปัจจุบันน่ะพี่ยังลงขายเซตจูน Nissan Silvia เอส สิบห้า อยู่หรือเปล่าตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำการลบเซตจูนสามเกียร์ผมออกไปแล้วนะครับนะก็คืออ่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่มี Nissan Silvia เอส สิบห้า สามเกียร์อยู่เลยแต่พอผมย้อนกลับไปดูยอดวิวเนี่ยโอ้โหยอดวิวพุ่งนะครับ ยอดวิวพุ่งแบบ เจ็ดพัน แปดพัน ผมก็งงเลยครับ ไม่คิดว่าคนดูจะเข้ามาดู Nissan Silvia เอส สิบห้า สามเกียร์ นะครับโอ้กูจะเรียก Silvia เอส สิบห้า สามเกียร์ตลอดไม่ได้ <laughs> ชื่อมันยาวเกินผมขอเรียกเป็น Flexter อาร์ เอส มันก็ชื่อยาวอยู่ดีเอาเป็น เอส สิบห้า สั้นๆนะครับก็คือคลิปนี้มีน้องๆบอกให้ผมเนี่ยเอา Nissan เนี่ยอีกแล้ว คือมีน้องๆเนี่ยบอกให้ผมเอา เอส สิบห้า สามเกียร์มาลงขายให้หน่อยคลิปนี้จัดไปครับคลิปนี้พี่ก็มาทำให้แล้วครับนะก็ช่วยกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับนะกดกดไลค์เลยเออกดไลค์ดีขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ยังอ่าอยู่ด้วยกันที่ยังไม่หนีจากกันไม่หนีจากผมนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ยังเข้ามาดูผมกดไลค์ให้ผมนะผมขอพูดหน่อยนะสำหรับคนที่ขอมาอยากให้ผมเอารถคันนั้นคันโน้นคันนี้ อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า Skyline อาร์ สาม สี่ ไอ Evo Flanger หรือว่าอะไรต่างๆนะครับทุกคนใจเย็นๆครับใจเย็นๆค่อยๆหายใจครับไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆอ่ะ คือผมจะทำให้ทุกคนฟังชัดๆตั้งใจฟังอย่าเพิ่งกดข้ามอย่าเพิ่งกดข้าม ตั้งใจฟังดีๆนะ ผมจะทำให้ทุกคนที่ขอมาแต่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับผมว่าผมเนี่ยทำได้แค่วันละหนึ่งคลิปเท่านั้นโอเคทุกคนมาเข้าเรื่องกันดีกว่าพูดมาเยอะละต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าชื่อในเกมนะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะอ่าคือแบบ <coughs> มีน้องๆบอกให้ผมเนี่ย ช่วยบอกชื่อในเกมด้วยนะครับเวลาที่พี่เนี่ยทำรถคันไหนก็ช่วยบอกชื่อในเกมหน่อยคือบางคนที่เข้ามาเล่นใหม่ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าชื่อในเกมของรถรถคันนี้รถคันนี้มันชื่ออะไรบางบางที่แบบ คือหน้าตาในเกมแบบแต่ละคันแบบ มันไม่เหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่หมายถึงแต่ละคันหมายถึงแบบหน้าตาที่รถแต่ละคันที่ผมเอามาลงเนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนต้นฉบับที่ทุกคนเข้าไปแบบดูในเวิร์กช็อปหรือว่าเข้าไปดูในร้านค้าเพราะว่าผมเนี่ยได้ใส่ชุดแต่งนะครับมันก็หน้าตาแปลกๆบางคนหาไม่เจอพี่ทำไมรถเหมือนพี่เนี่ยทำไมแบบผมไปหาแล้วไม่มีอะไรเงี้ยคือบางทีก็มีน้องๆมาคอมเมนต์แบบนี้นะครับผมก็เลยแบบ โอเคครับผมจะปรับปรุงแก้ไขโอเคครับสำหรับรายการนี้ก็ถือว่าเป็นการ drift ชิวๆไปในตัวเลยแล้วกันนะ <laughs> ยังไงผมก็ต้องไป drift ให้ทุกคนดูอยู่แล้วแต่คือผมจะไม่ลง rank นะครับคือ rank นี่คือผมไม่ได้แตะมานานแล้วทุกคนคือผมไม่ได้แตะ rank มาค่อนข้างจะประมาณ อ่าเออเกือบเดือนแล้วมั้งผมไม่ได้แตะ rank มาโอเคทุกคนไปแล้วเราจะเข้าไป drift กันเลย CoNela comeback ด่านนี้มีชื่อว่าอ่า parking ด่านที่ ด่านที่เท่าไหร่วะที่เจ็ด นะครับก็ รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็น Nissan Silvia S สิบห้า หรือชื่อในเกมชื่อว่า Spectre อาร์ เอส ตอนนี้ผมกำลังใช้เซตจูนสามเกียร์ที่ผมจะวางขายในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวชื่อหรือว่าเซตจูนชื่อเซตจูนยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากได้ โอเคแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าสามเกียร์ที่ผมมันอ่ามาจูนให้ทุกคนดูเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าอ่ะวันนี้ผมก็เลยมา drift ให้ทุกคนดูแล้วกันเออ ไม่มีหรอกแบบว่าโมเอ้ยจูนผมดีนะเซตจูนกูดีนะเนี่ยแบบแล้วไม่ไม่มาเล่นให้ให้ดูเลยแบบอืมมัน มันไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่สไตล์ผมผมเนี่ยต้องแบบเล่นอย่างเดียวฮะ คือผมมันไม่ใช่แบบพวกแบบนั่งจูนแบบไปวันๆนะครับผมแบบมันมันสาย drift อยู่แล้วอะสาย drift ของจริงมันต้องเล่นให้ทุกคนได้เห็น <coughs> พูดถึงคุณสมบัติรถกันหน่อยดีกว่าอะ สามเกียร์เนี่ย ถามว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ผมจะตอบให้เลยนะ เอาข้อเสียก่อนละกันข้อเสียของสามเกียร์นี่คือหนึ่งเลยครับ เวลาเจอโค้งทางเล็กๆทางแคบๆแล้วเวลาเราต้องสับเกียร์รัวๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะแบบว่า <coughs> จะเรียกว่ามันจะคล่องมันก็ไม่คล่องนะมันแบบยังไงล่ะทุกคน คือถ้าเราวิ่งเกียร์สามตลอดอย่างเงี้ยคือไม่ได้ครับคือผมเนี่ยปรับเกียร์ไว้ค่อนข้างจะสูงนะ เออไม่ใช่ปรับไว้ต่ำ ถามว่าถ้าปรับไว้ต่ำแล้วมันมันมีผลยังไง <coughs> ขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> โอ้โอ้พูดพูดจน drift เสียคะแนน ถ้าผมปรับเกียร์สามไว้ต่ำเวลาที่เจอโค้งเล็กๆหรือว่าโค้งทางแคบๆอย่างเงี้ยรถมันจะอืด อืดก็ลงเกียร์สิพี่มันจะไปยากอะไร ใช่ครับแต่คือโค้งบางทีโค้งมันไม่เท่ากันครับคือผมจะพูดอย่างนี้เลยแล้วกันรถเกียร์เยอะย่อมดีกว่าเกียร์น้อยอยู่แล้วถ้าแรงม้าไม่เยอะจริงๆนะไม่เหมือนพวก Flanker F หรือว่า Black Jack อะไรอย่างนี้นะครับ พวกนี้คือแบบ แม่งวิ่งเกียร์เดียวก็ได้ นะครับจริงๆคือวิ่งเกียร์เดียวก็ได้เพราะรถมันแรงม้ามันเยอะเกียร์เดียวแม่งเหยียบเอาเหยียบเอาแต่คือรถพวกนี้แรงม้ามันไม่เยอะบวกกับน้ำหนักรถที่มันก็มีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับทำให้เวลาเราแบบใส่เกียร์สูงๆแล้วเวลาเจออ่าทางโค้งแบบเล็กๆอย่างเงี้ยโค้งหักศอกเงี้ยถ้าเราไม่ลงเกียร์ต่ำๆจริงๆอ่ะคือรถแม่งวิ่งไม่ออกเลยก็เอาจริงๆผมอยากแนะนำให้เล่นห้าเกียร์ดีกว่าแต่คือแบบอยากเท่ไงอยากเท่วัยรุ่นเมกาอะไรอย่างงี้ครับอยากไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนชาวช่องเขาสามเกียร์พอแล้วกูคือเน้นเท่ไว้ก่อนไม่เอาแบบแรงนะครับเอาจริงๆมันแรงเออก็ว่าไป มาครับทุกคนครับด่านนี้ก็มีชื่อว่ามิลตันไรหรือว่าด่านในตำนานของเรานั่นเองนะครับ
Fucked up my pinky again. Doctor popped it back in place.
อ๋อเป็นไงโอ้โห
I got a cast in my hand.
อย่างหล่ออ่ะอือ
Yeah. Hey. See a lot, you talk a lot.
สวยๆครับสวยๆ
Certified, you don't work a lot. You not down to ride. I heard
จะบอกว่าจะมา drift ชิวๆให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมก็จะคงไม่เชื่อนะเพราะว่า อี พี นี้เรามาแจกเซตจูนสามเกียร์ นี่คือผมวิ่งสามเกียร์ให้ดูเลยนะเออเนี่ย คือผมจะไม่ใส่เกินเกียร์สามนะทุกคน ถามว่าแล้วถ้าผมถ้าถ้าผมใส่เกียร์สี่เนี่ยถามว่าวิ่งได้ไหมได้ครับผมปรับให้มันวิ่งได้อ่ะเนี่ยผมใส่ให้ดูเนี่ยเห็นไหม มันก็วิ่งได้ นะครับ แต่คือเอาจริงๆ ก็คือตามตามชื่อคลิปครับสามเกียร์พอแล้ว ผมผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบใส่เกียร์ไม่คล่องนะเอาจริงๆนะใช่ไหมทุกคนทุกคนคิดเหมือนผมไหม คือแบบคนที่หัดใส่เกียร์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยสามเกียร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆสำหรับมือใหม่ผมคิดว่านะเออมันก็มันก็จริงนะทุกคน คือสำหรับมือใหม่แบบบางทีใส่สี่เกียร์ห้าเกียร์อย่างเงี้ยเวลาเจอโค้งแล้วเราลงเกียร์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสับเกียร์ไม่คล่อง สามเกียร์ผมว่าช่วยได้จริงๆว่ะ เออผมแนะนำผมแนะนำสำหรับมือใหม่ลองลองดูทุกทุกคนลองดูแล้วกัน นะ โค้งปราบเซียนแล้วก็ผ่านมาได้อย่างแบบเนียนๆเลยนะครับทุกคน มาเห็นตัวนี้ก็สามหมื่น คือรถเขาดีไงครับตรงนี้ก็เป็น โค้ง ปราบเซียนที่คนไม่เซียนก็สามารถวิ่งได้เออ โอ้โหตรงนี้ปราบเซียนของจริง โอ้โห เกือบพลาดถ้าเมื่อกี้ผมไม่ปล่อยคันเร่งนี่บอกเลย เมื่อกี้ผมอาจจะพลาดได้ง่ายๆเลยครับ จังหวะนี้ดึงเบรกมือปล่อยคันเร่งครับอ่ะเห็นไหมเนียนๆ คือเมื่อกี้ถ้าเราแบบกดคันเร่งค้างไว้คือแบบชนชนแน่นอน อ๋อเป็นไง ถามว่าผมทำได้ยังไงโค้งนี้คือเมื่อกี้เนี่ย ผมเหยียบเบรกตอนเข้าโค้งเลยทุกคน เหยียบเบรกก่อนจะเข้าโค้งเออ ผมเหยียบเบรกก่อนจะเข้าโค้งเมื่อกี้มันเลยทำให้รถเนี่ยมันหยุดนะครับ บางคนก็อาจจะแบบหลงไปหยิบไปดึงเบรกมืออย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้ ดึงเบรกมือนี่คือคือคุณพลาดแน่นอนเพราะว่ารถน่ะมันจะไม่หยุดรถมันจะรถมันจะไหล เออ นี่คือแบบบางคนก็ยังไม่รู้นะว่าแบบ เหยียบเบรกกับแบบดึงเบรกมืออ่ะ มันอ่ามันคนละอย่างกันนะ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจไว้มาณที่นี้อันนี้ก็เป็นโค้งปราบเซียนเอาเอาสักหน่อยละกันสักหน่อยละกันเป็นไงโอ้โหคะแนนเกือบเจ็ดหมื่น นี่คือผมไม่ได้ตั้งใจเล่นนะทุกคนทุกคนคิดดูเซตจูนสามเกียร์มันดีขนาดไหนฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองซื้อแล้วไปลองมาใช้เออรถกูมันยกแล้ว <laughs> นะครับทุกคนดีมากๆเลยครับ very good very good โอเคด่านต่อมาก็มีชื่อว่า Airfield ด่านที่เจ็ดนะครับทุกคน เอาอีกแล้วมันเล่นผมอีกแล้วโปรแกรม โปรแกรมเล่นผมอีกแล้วทุกคนแม่งเสียงรถไม่ตรงกับ หูฟัง <laughs> ไอ้ป้าเอ้ย ผมสับสนแล้วตอนนี้ผมจะสับเกียร์ตอนไหนผมยังไม่รู้เลย แต่ผมว่ามันไม่มันไม่จำเป็นหรอกนะเพราะว่าเราแบบใส่แค่สามเกียร์ไงเออ ด่านนี้มันก็ดีฟง่ายอยู่แล้วไงคือสามเกียร์เนี่ยใส่ไปเลย เป็นไงโค้งปราบเซียนหรือว่าโค้งในตำนานของเราผมก็ผ่านมันมาได้อย่างแบบ ง่ายๆเลยนะ ผมก็ไม่อยากจะคุยหรอกนะครับแต่แบบ เฮ้ย เนียนๆไป อืมตรงนี้มาถึงตรงนี้ได้คะแนน สองหมื่น นี่การันตีคะแนน อาร์ หนึ่ง ได้แน่นอน ถ้าเราไม่พลาดซะก่อน ตรงนี้เป็นโค้งกระโดด มีเสียวนิดนึง ตรงนี้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับบางคนนี่ไปวิ่งตามเส้นสีเขียวใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน บางคนไปวิ่งตามเส้นสีเขียว เออเอาจริงๆมันวิ่งอ่าตีโค้งให้กว้างๆนี่ไม่เสียคะแนนนะครับทุกคนให้วิ่งตามผมเลยนะเออบางคนไปวิ่งตามเส้นสีเขียวโค้งเมื่อกี้ มันให้คะแนนน้อยครับ เป็นไงเป็นไง โอ้โหแล้วยางกูก็จะหมดแล้วไงคือ ไอ้บ้าเอ้ย อืมโอ้โหนี่มันโค้งแบบ ไม่แน่จริง คุณอาจจะพลาดได้ง่ายๆนี่ครับไม่จำเป็นต้องลงเกียร์ก็ได้เกียร์สาม ง่ายๆเลยครับไปได้สบายครับเพราะว่าผมเนี่ยทำมาเพื่อคุณผู้ชม บอกเลย ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้คะแนน อาร์ หนึ่งไหม เป็นไง Easy Easy เลยทุกคนนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อเราไปใช้นี่แค่สามเกียร์นะทุกคนนะ อันนี้คือผมแบบเล่นชิวๆนะ การันตีคะแนน อาร์ หนึ่ง ชัวร์ๆครับ ไหนๆก็มาแล้วทุกคน คามีรถสักหน่อยละกันนะครับ มาดูว่าคามีรถสามเกียร์เนี่ยจะรอดหรือเปล่า เผื่อบางคนแบบชอบด่านนี้ไงเออ จะเอาสามเกียร์ไปเล่น เอ้ยพี่สามเกียร์มึงแน่จริงอ่ะมา drift ด่านคามีรถให้ดูหน่อย คลิปนี้จัดไปครับ ได้ไม่ได้ก็ดูกันเอาเองนะเผื่อบางคนแบบไม่ชอบขี้หน้าผมไงเออ คือทุกวันนี้ก็หน้าด้านทำ YouTube อยู่แล้วนะครับ จริงๆผมเป็นคนขี้อายนะทุกคน เออ คือแบบ มีน้องๆอ่าอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ อยู่นะ ใช่ไหมทุกคน มีใครอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ ก็อืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ แล้วกูมาพูดอะไรเวลา drift รถวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหมดแต่พูดผมพลาดผมว่าทุกคน อือหือไม่สวยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนอย่าว่าผมนะโค้งเมื่อกี้แบบไม่สวยเลยทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไงรถมันแรงเกินแล้วรถมันไหลไง แล้วผมก็ไม่ชนไงเป็นไง โอ้โห เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงถามว่าเมื่อกี้ผมทำได้ยังไงก็เพราะว่าผมแม่งไม่กดคันเร่งเลยครับ <laughs> เนี่ยครับไม่ต้องกดคันเร่งฮะยังไงมันก็ไม่ชนแน่นอนปล่อยรถให้มันไหลไปเลย เฮ้ยพี่มึงมาเล่นทั้งทีมึงเล่นให้ดีๆหน่อยนะจะมีคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้นะ อ่าโอเคครับได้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 ครับได้ อืมโค้งนี้สวยๆไป เกียร์สองพอแล้วเกียร์สองพอแล้วไม่อยากใส่เกียร์สามเดี๋ยวแบบรถมันหมุนครับ ยิ่งใส่เกียร์สูงเวลาเข้าโค้งนี่รถมันจะแบบ มันจะดันไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วมันทำให้แบบ รถเราแบบหมุนได้ง่ายมากๆเลยเนี่ยค่อยๆแบบ ใส่เกียร์ต่ำๆมาค่อยๆไล่คันเร่งเอาแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ อืมสวยๆโค้งนี้ การันตี อาร์ หนึ่ง แน่นอน คือแบบเมื่อวานเล่นในโทรศัพท์แล้ววันนี้มาเล่นใน iPad คือ กูงงเลย <laughs> ผมบังคับรถไม่ไม่เป็นเลยเออ ก็ ที่เห็น ผมเล่นได้แบบนี้ก็เพราะว่าผมใช้ประสบการณ์ในการเล่นนะทุกคน คือบางคนแบบเอ้ยพี่แม่ง วันวันวันหนึ่งแม่งก็เก่งวันหนึ่งแม่งก็กากเฮ้ยพี่มึงเอายังไงกันแน่วะเฮ้ย เป็นไปได้เหรอ มันไม่ได้คะแนน อาร์ หนึ่ง เนี่ยฮะหายเอ้ย โอ้โหอุตส่าห์โม้ไว้ตั้งเยอะ โอเคมาทุกคนด่านต่อมาครับอันนี้ผมแถมให้นะครับเป็นด่านเลดล็อตด่านที่ ด่านที่หนึ่งครับอันนี้คือผมแถมให้นะ คือผมอยากจะบอกทุกคนว่า อ่า ใครที่ซื้อเซตจูนที่ อ่า ของคันนี้ไปนะ คือผมจะบอกทุกคนว่ารถผมอ่ะ มันจะสไลด์แบบ มันจะสไลด์ดีนะ มันเหมาะกับถนนที่เป็นทางยาวๆมากกว่านะ เพราะว่าผมเนี่ยปรับช่วงล่างให้มันต่ำ แล้วถ้าช่วงล่างต่ำเกิดอะไรขึ้นนะครับ รถแม่งไหลไหลแบบ ไหลเหมือนคลองน้ำอ่ะเออไหลแม่งไม่ไม่หยุดเลยฮะ ไหลจนแบบหลุดทางเลยบางที อืมหนึ่งพันหนึ่งร้อยว่ะ เอาเรื่องว่ะ โอเค ทุกคนก็ นะ โอเคได้อยู่ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปขายเซสจูนสามเกียร์ให้ทุกคนนะครับ ผมเผื่อบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ไม่จบแล้วถามว่าบอกทำไมซื้อไม่ได้ แสดงว่าคุณดูคลิปนี้ไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย อ่ะ มาทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งชื่อให้ทุกคนดูสดๆเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยลงขายจริงหรือเปล่า จริงๆชื่อ CoNela เนี่ยผมแบบลงขายไปแล้วนะ อันนึงนะ แต่อันนี้เป็นสามเกียร์ ผมจะใส่เป็น CoNela สาม จี แล้วกัน CoNela สาม จี อ่ะ โอเค ทุกคนชื่อ CoNela สาม จี ใครที่เข้ามาดูแล้วแบบถามยังถามหาว่าผมลงขายหรือเปล่า แสดงว่าคุณดูคลิปผมไม่จบ นะครับ ผมอยากให้ดูคลิปผมให้จบ โอเคไหมทุกคนอ๋อพูดกับผู้ชมแรงไปขอโทษครับขอโทษครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่หน้านี้เลยนะครับ ทุกคนนะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วทุกคน